วันนี้วันพระ ท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจ รับพร อุทิศส่วนกุศล แก่บุพการีชนของเราพร้อมกัน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติ